หลงป่าที่ภูหินร่องกล้า
สภาพอากาศตอนนี้ก็หมอกลงจัดเลยครับ มองไม่เห็นถนนหนทางเลย อากาศเลวร้ายนิดนึง มันมองไม่เห็นครับ ไม่รู้ไปถูกหรือเปล่า ไม่เห็นอะไรเลย นี่ไงที่เราเห็นด้านล่างเนี่ยมันเหมือนทางเรา เนี่ยน่าจะลงด้านล่างตรงนี้ เนี่ย ลงไปด้านล่างเดินไป
หมอกขาวโพลนไปทั้งป่า มองแทบไม่เห็นทางเดิน บรรยากาศโคตรจะวังเวงเลยครับ พิษณุโลกหรือเมืองสองแควที่ผมมักจะได้ยินในหนังประวัติศาสตร์ เมืองที่รวบรวมคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย ยังมีวัดวารามที่เก่าแก่ ที่อยู่เคียงคู่กับประวัติศาสตร์มายาวนาน หลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช เป็นครั้งแรกที่เราได้มาสักการะ ช่างงดงามมากๆ บริเวณใกล้เคียงยังมีวัดนางพญา วัดราชบูรณะ และวัดจุฬามณี ที่เราสามารถเดินไหว้พระทำบุญกันได้สะดวก การมาพิษณุโลกในครั้งนี้ ถือโอกาสมาสักการะวัดคู่บ้านคู่เมือง เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน
บริเวณใกล้ๆวัดจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด ที่ใครๆมาเยือนพิษณุโลกแล้ว ต้องได้มาลิ้มลอง ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากมาย ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมาย หากมาไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชกันแล้ว ต้องไม่พลาดก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน ของดีของเด่น คู่เมืองพิษณุโลกกันนะครับ พิษณุโลกเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย แน่นอนว่าการมาเที่ยวพิษณุโลกทั้งที จะไม่ไปเที่ยวธรรมชาติเลยก็ไม่ได้ โดยเฉพาะอุทยานภูหินร่องกล้า จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ ระหว่างทางจะมีลำน้ำเขกที่ไหลเคียงคู่กับเส้นทางของเรา เป็นลำน้ำที่มีแก่งมากมาย จนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก ว่าแล้วก็เลยขอลองแวะสักที่ละกัน เราแวะกันที่น้ำตกแก่งซอง ในช่วงหน้าฝนนี้ที่ฝนตกชุก ระดับน้ำสูง น้ำมีสีน้ำตาลเข้ม กระแสน้ำไหลเชี่ยวหลาก ถ้ามาในหน้าหนาวหรือหน้าร้อน น้ำคงใส น่าลงเล่นและปลอดภัยมากกว่าตอนนี้
โอ้ ปลาอะไรลุง
ขับรถจนมาถึงเส้นทางขึ้น เริ่มจากด่านตรวจและเก็บค่าเข้าอุทยาน เป็นทางขึ้นเขาที่ไม่ชันมาก ที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่อันตรายมาก ใครที่เป็นมือใหม่ หรือขับรถขึ้นทางเขาไม่เก่ง สามารถขับรถขึ้นมาได้สบายครับ หรือถ้าใครจะไปภูทับเบิก เส้นทางนี้ผมขอแนะนำเลยครับ เป็นเส้นทางที่ไม่ชันน่ากลัวเท่าทางขึ้นฝั่งเพชรบูรณ์แน่นอน หรือจะแวะเที่ยวพักนอนกางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้าสักคืน แล้วค่อยไปเที่ยวต่อภูทับเบิกต่อก็ยังได้ อุทยานภูหินร่องกล้าที่มาพร้อมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แปลกตา อย่างลานหินปุ่ม ลานหินแตก ผาชูธง และประวัติศาสตร์ทางการเมือง ในยุคที่มีการเผยแผ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ เป็นสถานที่ที่ดึงดูดให้เราต้องมาเยือนและสัมผัสกับธรรมชาติในครั้งนี้
สวยสดงดงาม เป็นยังไงคะกับเต็นท์ใหม่
งง
<laughs>
งงกับเต็นท์ใหม่อยู่
งงใช้เวลาไปประมาณเกือบชั่วโมงอยู่เด้เพราะว่าจำได้ว่าบ่ายสอง
บ่ายสองอะไร
บ่ายสองจนนี้บ่ายสาม
บ่ายสองโมงครึ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งอะ
ก็เป็นชั่วโมงดูดิอันนี้จริงอ่ะถ้าเราไวเราต้องใช้เวลาให้เร็วกว่านี้อีกอันนี้คือใหม่อยู่ ได้มาใหม่ๆสดๆและนี่คือ กางครั้งแรก เพิ่งซื้อใหม่ แต่ว่าสวยไหมดูดิสวยนะ เต็นท์ใหม่ของเรา เต็นท์ใหม่ของเราค่ะ นี่ห้องนอนเรา ที่ห้องนอนเราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่มีที่นอนเราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนชั่วคราว
ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว ยังมีจุดเด่น คือการมาพักแรมกางเต็นท์ใต้ต้นสน ที่ให้ความร่มรื่น เย็นสบาย มีพื้นที่กว้างขวาง มีร้านค้าที่หาซื้ออาหารและเครื่องดื่มได้ มีห้องน้ำแยกชายหญิง บางห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ถือได้ว่าสะดวกสบายในระดับหนึ่งเลยครับ ในช่วงหน้าฝนนี้ ถ้าวันไหนฟ้าฝนเป็นใจ ก็จะมีทะเลหมอกละอองฝนขาวๆลอยผ่านป่าสน ที่สร้างบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก เป็น feel ที่โคตรจะดีเลยครับ เป็นสถานที่ที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆ จึงเป็นที่นิยมที่มักมีนักท่องเที่ยวมากมาย เข้ามากางเต็นท์พักผ่อนหย่อนใจ สัมผัสกับธรรมชาติในอุทยานแห่งนี้
ระวังลื่นนะ โอ้โหลื่นลื่นลื่น อย่าไปเดินเหยียบน้ำนะลื่น
ออกเดินทางแล้วสู้ๆที่
ไปหน้าเดิน ช่วงแรกๆก็จะเป็นลานหินครับ แล้วก็จะมีน้ำไหลลงมาหน่อย ก็จะลื่นๆนิดนึงนะครับ ก็เดินระมัดระวังเลยนะครับ
เช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ลานหินแตก ทางเดินจะเป็นลานหินตลอดเส้นทาง บางจุดมีน้ำขังหรือน้ำไหลผ่าน ทำให้ลื่นได้
ยังไงที่รักเหนื่อยไหม
นิดหนึ่ง
นิดนึงไปเดินสบายสบาย ไม่ลำบาก เดินเล่นๆเย็นๆอากาศดีๆ
ใช่เพราะว่ามันร้อน
อากาศก็ดี
ดี
อากาศวันนี้ก็ครึ้ม
แล้วมันเย็นสบาย
ๆใช่เมื่อเช้านี้ประมาณ 20 องศา เดินสบาย ออกกำลังกายไปในตัว
แนวหินมีรอยแตกเป็นแนวเป็นร่องเหมือนแผ่นดินแยก บางรอยก้าวข้ามได้ บางรอยแยกกว้างมากจนไม่สามารถเดินข้ามได้ ทางอุทยานจึงทำสะพานให้เราเดินข้ามไปได้ ด้านล่างเป็นร่องหินลึก บางจุดก็ได้ยินเสียงน้ำไหล มองลงไปทำเอาหวาดเสียวอยู่เหมือนกันบรรยากาศดีเย็นสบายร่มรื่น ได้เมฆลอย ปกคลุมบดบังแสงแดด แถมมีลมพัดตลอดทาง มีวัชพืช รากไม้ใบหญ้าชอนชัยไปทั่ว มีดอกไม้ที่ผมเองก็ไม่เคยรู้จักขึ้นทั่วลานหิน เป็นเส้นทางธรรมชาติที่มาเดินแล้ว ตื่นตาตื่นใจมากๆครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลัวไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
ตรงนี้แหละ ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่
ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นก่อน
ครับ ตรงนี้มีร่องนี่
อ๋อ
ใช่มันมีร่อง
ไปกลับ
ต้องเดินกลับไปครับ
ครับ
นั่น
ผมเข้ามาจากทางนู้น
แสดงว่าตั้งแต่ต
ครับ <laughs>
รงป้ายใช่ไหมคะ
ใช่ตรงลูกศรน่ะ ลูกศรชี้เข้ามา
อ๋อ เห็นไหม
อ๋อโอเคครับ
นี่เดินมาจากเบอร์3หรือ เอ๊ะเดินตามหลังผมมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ผมยังหาทางไปเบอร์3ไม่ถูก
<laughs> ไป
ตลอดแนวทางเดินจะมีป้ายบอกทาง ด้วยที่ทางเดินมีลักษณะเป็นลานหิน หน้าตาที่คล้ายๆกัน ให้สังเกตดีๆ ไม่งั้นอาจหลงทางเหมือนกับเราสองคนในที่สุดก็ถึงจุดสิ้นสุดของลานหินแตกแล้ว เป็นจุดชมวิวริมหน้าผาที่สวยงาม รู้สึกดีมากๆครับ มองเห็นป่าไม้ ใบหญ้าสีเขียวขจี จนสุดลูกหูลูกตา มีลมเย็นๆ ปะทะใบหน้า เย็นสดชื่น ฟินมากๆครับ และลานหินแตกยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามอีกหนึ่งแห่งด้วยครับ
หลังจากเติมพลังกันแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังลานหินปุ่มและผาชูธง บรรยากาศระหว่างสองข้างทาง เขียวขจีร่มรื่นมากๆ ฮีลใจได้ดีเลยครับ
ขับเข้ามาจากเส้นหลักก็ประมาณ 1.5 กิโล บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นเนาะ
ต้นไม้เขียวชอุ่ม หน้าฝนต้นไม้ก็จะเขียวๆ
ใครที่ชอบสดชื่นสดชื่นป่าเขียวๆนี่ต้องมาหน้า ฝน หน้าหนาวก็จะบรรยากาศอีกแบบ
ที่พัก
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับหมอกกำลังไหลลงมาครับ ขาวฟุ้งเลย
พอเรามาถึงจุดจอดรถ ก็มีละอองหมอกขาวๆฟุ้งๆ ไหลมาต้อนรับกันเลย ทำเอาเราสองคนตื่นเต้นกันมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
บรรยากาศดีมาก
ธรรมชาติ
ลื่นลื่นระวังลื่น โอ้ โอ้ ระวังลื่นกันด้วยนะครับ เพราะมันมีน้ำเนาะมันก็เป็นหิน เรียบๆก็เลยลื่นๆ เขียวขจี หมอกมันปกคลุมครับ มันก็เลยดูมืดๆ ถ้ามาตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะมันไม่ร้อน หมอกขาวโพลน อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางไปยังสถานที่ต่างๆนะ ลุยประมาณ1 กิโลเมตรลานหินปุ่มสู้ น้องยุไปแล้วไปกับหมอกขาวๆมองแทบไม่เห็นเลย
มองผ่านเลนส์ก็ยังไม่เท่ากับต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองค่ะ มันสวยอ่ะ
โอ้บรรยากาศดูทุกคน ว้าว โอ้ สุดยอด บรรยากาศดีมาก
ระวังลื่นด้วยดู
<laughs> ไม่หล่อยังแถมลื่นอีก <laughs> ทางเดินจะเป็นลานหิน มีน้ำขังและน้ำไหลผ่าน มีแอบลื่นๆอยู่เหมือนกัน เอ้ย ลื่นหินนี่แหละน้ำด้วย บรรยากาศระหว่างสองข้างทางนี้ สุดจะบรรยายเลยครับ สวยจนไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ได้สัมผัสทั้งรูปรสกลิ่นเสียง บรรยากาศดีจนบอกไม่ถูกกันเลย อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ บรรยากาศดีมาก ขาวโพลนเลย ไปไปโอ้ เย็นดีเนาะ เย็นสบาย จะมีโขดหินที่มีรูปร่างต่างๆ ทั้งผาหินกบ ที่มีก้อนหินก้อนใหญ่คล้ายกบ ตั้งซ้อนอยู่บนเนินหินอีกก้อน ดูไปดูมาก็เหมือนกบอยู่เหมือนกัน เหมือนกบเลยนะ
ตรงนี้เหมือนกบ นี่หางเขา
เหมือนกบเลย
เหมือนกบ
เดินต่อมาอีกหน่อย ก็จะเจอผาหัวใจหิน เป็นโขดหินที่คล้ายรูปหัวใจ ที่ตั้งซ้อนกันอยู่บนเนินหินอีกก้อนเช่นกัน เป็นประติมากรรมทางธรรมชาติ สร้างขึ้นมาได้แปลกตาดี
เฮ้ย เฮ้ยเหมือน เฮ้ยขนลุกเลย
และยังมีผานคราช ไว้ให้เราแวะพักชมถ่ายรูปในระหว่างทางอีกด้วย ไปกันต่อ 400 เมตรจะถึงแล้ว เดินชมนกชมไม้ ได้ยินเสียงนกเสียงน้ำตก ลำธารนะสดชื่นมากเลย เหมาะมากเลยนะ คนที่แบบรักธรรมชาติแล้วก็เดินท่องเที่ยวไปในป่าด้วย ฟังเสียงนกเสียงลำธาร รับกลิ่นอายหมอก โอ้สดชื่น รูปรสกลิ่นเสียงมาครบเลย ดูในโทรทัศน์ ดูในวิดีโอก็ไม่ค่อยรู้สึกเนาะ ต้องมาสัมผัส ด้วยบรรยากาศของจริง
สัมผัสด้วยตา ด้วย หูด้วยตาด้วยปากด้วยจมูกไปด้วย
สัมผัสด้วยตา รับรู้ด้วยหูของเรา
เออ
สัมผัสกลิ่นของธรรมชาติ ฟินครับฟิน ถึงแล้วครับลานหินปุ่มใช่ไหม ถึงยัง ถึงแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ ขาวโพลนเลยวิว
โอ้ย สวย
เราเดินผ่านพุ่มไม้ใบหญ้า ต้นไม้น้อยใหญ่ ในที่สุดก็เป็นผู้พิชิตลานหินปุ่มสักที ว้าว วิวสวยมากๆครับ เดินมาเหนื่อยๆหายเป็นปลิดทิ้งเลย เห็นวิวป่าเขา เห็นสายลมสายหมอกที่ไหลขึ้นตามไหล่เขา ไหลมาปะทะกับตัวเรา โคตรจะดีเลยครับ เรานั่งมองดูวิวกันจนไม่อยากจะลุกจากไปไหนเลย สดชื่นมากๆ บรรยากาศโคตรดีจริงๆ อยากให้ทุกคนมานั่งสัมผัสกับอากาศแบบนี้ไปด้วยกันจังครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยัง จุดชมวิวผาชูธงนะครับ เราจะเป็นการเดิน ริมหน้าผาไปนะครับ นี่
จากจุดนี้ก็จะเหลือผาชูธงเป็นที่สุดท้ายแล้ว มีระยะทางเดินอีกประมาณ 500 เมตร เป็นเส้นทางเดินเลียบริมหน้าผา ที่มีลมแรงปะทะตลอดเวลา สองข้างทางยังเขียวชอุ่มชุ่มชื้น มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวโคตรจะดีเลย
ระหว่างข้างทางก็จะ
สวยนะ
เจอดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดอกอะไร แต่ก็สวยดี เดินมายังไม่ทันเหนื่อยเลย ก็เจอธงชาติไทยแล้ว ที่เรียกกันผาชูธงนั้น เกิดจากบริเวณนี้เคยเป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์นั้น จะขึ้นมาชูธงแดง ทุกครั้งที่มีการรบชนะ จนเป็นที่มาของชื่อนี้ วันที่เราไปมีต่อมาทำรังอยู่ใต้ฐานพอดี ยุก็เลยไม่กล้าขึ้นไปพิชิตผาชูธง ปล่อยให้ผมไปยืนเท่อยู่คนเดียว
เท่มากที่รัก โคตรเท่เลย
เห็นต่อบินผ่านไปผ่านมา แอบเสียวโดนต่อยอยู่เหมือนกัน แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็วิวมันสวยนี่นา
มองไม่เห็นทางเลยอ่ะ เออขาวโพลนเลย หมอกลงหนักเลยครับ มองไม่เห็นทางเลย ระวังลื่นที่รักอย่าไปเหยียบ โอ้ขาวโพลนเลย หมอกลงหนามากครับ ที่รักเห็นทางไหมเนี่ย จะออกถูกไหมเนี่ย <laughs> ยังไงเจอแล้วเห็นแล้วไปตรงนั้นไปตรงนั้น เตรียมสำรวจก่อน มันมองไม่เห็นครับ ไม่รู้ไปถูกหรือเปล่า ข้างล่างหรือเปล่า หรือต้องรอให้ หมอกจางก่อนค่อยเดินทางต่อ เห็นมันไม่เห็นอะไรเลย นี่ไงที่รักเห็นด้านล่างเนี่ยมันเหมือนทางเรา เนี่ยไปด้านล่างตรงเนี้ย เนี่ยน่าจะลงด้านล่างตรงนี้ เนี่ย ลงไปด้านล่างเดินไป
เนี่ยป้ายมันชี้มา เนี่ย มันมีรอยคนเดิน เนี่ยมันเป็นแบบ รอยเท้าแบบ คนเดิน เห็นไหม นี่ใช่แล้วมา ทางนี้ค่ะ มานี่ถูกแล้วเนี่ย นี่มาทางนี้ นี่มีรอยเท้าเห็นไหมเนี่ย
ระหว่างทางที่เราเดินกลับ หมอกเริ่มไหลลงมาหนามากขึ้นเรื่อยๆ ขาวโพลนไปทั่วทั้งป่า จนมองแทบไม่เห็นทางเดิน จากระยะสายตาที่พอมองเห็นทาง แค่ 2-3 เมตรเอง เรามาภูหินร่องกล้ากันเป็นครั้งแรก ก็เลยไม่รู้เส้นทาง พยายามมองหารอยเท้าคนเดิน ก็ไม่เจอสักที เดินสุ่มหาทางออกวนไปวนมา ต้องเดาไปทางซ้ายบ้าง ขวาบ้าง บรรยากาศในตอนนี้ช่างวังเวงมากๆ มีแอบจิตตกอยู่เหมือนกัน เพราะสถานที่แห่งนี้เคยมีการสู้รบกันมาก่อน มีการสูญเสียกันมากมาย
นี่ไงเจอป้ายละ สภาพอากาศตอนนี้ก็คือหมอกลงหนามากครับ มองไม่เห็นอะไรเลย โห ไหนก็เจอป้ายละ ไปลานอเนกประสงค์
แล้วไปตรงไหนอ่ะ
ฮะ นี่ไงทางเดิน
สำนักอะไรนี่เหรอ
นี่ไง
ขึ้นไป
เจอป้ายแล้ว
ของขึ้นไปตรงนั้น
อ๋อ เจอป้ายแล้วครับ ลานอเนกประสงค์ ลานจอดรถ เราต้องไปทางนี้ ลานจอดรถ ที่รักตรงนั้นมีปืนด้วย
อืม
เร็วๆฝนจะตกแล้วค่ะ ที่รักขอเสื้อเร็วๆเสื้อกันฝน ฝนตกแล้ว ประสบภัยของแท้ เร็วค่ะ
วันนี้เป็นอีกวันได้เที่ยวครบทุกรสชาติกันเลย ทั้งวิวป่าเขา วิวริมหน้าผา บรรยากาศละอองฝนในป่า ทั้งสวยทั้งว้าว ทั้งแอบหลอน แต่ก็สนุกดีอยู่เหมือนกัน เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่เราจะไม่มีวันลืม คุ้มค่าทุกครั้งที่ได้ก้าวออกเดินทาง